สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮ่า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 
ฮ่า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  โอ้เฮียอะไรนะ
โอ้คิดถึงกันไหมครับเกมนี้
ครับ
เอาเราจะเอาโหมดไหนดีฮะ
เอา normal ก็พอแล้ว
เฮ้ยน้อง hard สิ normal นี่มันง่ายที่สุดเลยนะ
โอ้โห เออนั่นแหละเอาง่ายๆนั่นแหละ
เอา hard ดีกว่าเอามันจะได้อยู่กลางๆครับอันนี้เราจะมาเล่นเดี๋ยวนะออกไปดูชื่อเกมก่อนจำไม่ได้
เอาละ
มาเล่น Outlast นะครับ Whistle
วิสโบครับ
Whistleblower นะครับ Whistleblower ช่างมันเถอะ
แล้วก็โบลสักอย่าง
อ๋อทำไมเวลากูตั้งใจอ่านแล้วกูอ่านไม่ได้วะ เอาละครับเรา
ครับ
อันนี้เป็น DLC ที่ทุกคนคงจะได้เห็นมาแล้วนะ
อ่า ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่องราว เรื่องราวก่อนที่จะเกิดในภาคหลัก
ใช่
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันมีเรื่องราวอะไรพร้อมกัน
มัน ได้ข่าวว่านี่เป็นพนักงานนะ
เหรอพนักงานกินเงินเดือนใช่ป่ะ
เออ ใช่ครับกวาดขยะ
<laughs> ไปเลยไป
คนไม่ใช่ปวกบ้าจะได้กินเงินเดือน
ไอ มาแล้วจ้า
โอ้โห จอเยอะเลย
เช้านี้ช่างแสนสดใส
ตื่นมาแบบงงๆนะฮะ ฟินเวอร์ ไม่ใช่ละเดี๋ยวเสียงฉันไม่ใช่แล้ว
อ๋อสวัสดีชาวโลก
อะไรอ่ะ เออ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ตกเว้ย
โอ้ my god ไอ้นี่เราขยับได้แล้วนะโอเค
ขยับหัวได้
อันนี้เราขยับได้แล้วเดี๋ยวปรับเมาส์ช้าๆก่อนแม่ง
เออ
เปิดตาของนายออกมาสิ อ๋อเปิดตาแล้วนี่ไงอ๋อตบทำไม ไม่ต้องมาช่วยไม่อยากให้ช่วยเลยอย่า
โอ้โหแล้วเป็นด้วยโอ้โห
เลียหูกู
ดูดน้ำเหลืองกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้โอ้โห
โอ้ เลียห
อูร่อยไหมล่ะ
อ๋อเราชื่อแอนดรูนะครับ
ปีเตอร์เซนแอนโดร
ใช่เหรอ
ไม่ใช่มั่ว
ปีเตอร์เซนแอนดรูนี่ใครครับ
ไม่รู้จัก
เฮ้ยข้างหลังนี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ไอ้นั่นไง
อะไรอะ
วอลไรเดอร์วอลไรเดอร์
ไง วอลไรเดอร์ใช่เหรอเราไม่ใช่เหรอวอลไรเดอร์
ใช่บอกว่า เราไม่ใช่วอลไรเดอร์
อ้าวเหรอเราเป็นอะไรแมกโนเลียไรเดอร์
ไม่ใช่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ไอติม
อ๋อ2 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ เกมมันจะไม่จริงจังเพราะกูเนี่ยแหละ อะไรเนี่ย นายไม่รู้จักฉันหรอก
เออ
ทำให้มันเร็วล่ะ
อ๋อเป็นไง
อ่านไม่ทันละ ไม่ใช่อ่านไม่ทันจ้างมันก็เรายึดตามแนวเดิมคือเรามาเล่น Outlast เราไม่เน้นเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
ซึ่งเพราะว่าเรารู้ว่าคนดูไม่ต้องการเนื้อเรื่องจาก
ใช่
channel เราอยู่แล้ว ถ้าอยาก
เออ
โอ้
อ๋อ
ถ้าอยาก
ไอ้นี่แน่เลย
อ๋อสั่นขาเขาบอกว่าคนสั่นขาเยอะๆนี่แปลว่าเช็คจัดนะครับ
เอ้ยมา เออครับ
งั้นเก็บความรู้จาก channel เรานะ channel เรามีสาระนะครับ
<laughs> เอออันนี้แม่อันนี้มันคอยเป็นหนอนในกระทรวง ICT นะฮะ
อ๋อเป็นหนอน
จะคอยปลดบั๊ก ICT
เขาบอกว่าให้เรากด คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อส่งเอ้ยนี่ไงไอคนนี้ไงที่มันส่งเมลให้กับ
ใช่ ในฮาร์ด ไอ
พระเอกภาคแรกอ่ะ
เรื่องพักแล้ว
อันนี้ ไปเลย เฮ้ยอายุในนั้นโอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวปลดล็อกปลดล็อก
แล้วโอ้
ปลดล็อก
my god
ปลดล็อกเรียบร้อยรอด แอบซ่อนนะฮะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวไปหา โอ้ยคนกำลังปลดแบนไอกระทรวง
โอ้
ICT อยู่เลย
<laughs>
มาขวางทำไมวะ
เอ้ยลืมบอกนะอันนี้ผมกลับมาอยู่เชียงรายกับทีมงานแล้วนะฮะก็เลยมีเสียง
ครับ
ไอ้บอกเสียงไอ้บอกเสียง
อ่ะแปะหน้าด้วยบิช เดี๋ยวกลัวเขาไม่รู้กลัวเขาไม่รู้
<laughs> โอ้ ลำบากกูซะแล้ว
They've paged for you 3 times already. There's
นี้
เออ
something urgent at the engine.
ไม่ต้องมาคุยด้วย
ว่าปิดประตูใส่ทำไม
ไม่ได้อยากคุยด้วยกับมึงเลยโอเค
เออ
เอาสุดยอดเลยค่ะ เราต้องไปไหนครับโอ้ยตรงนี้ไง
อยู่ด้านล่างสุดนี่หว่า
ตรงนี้ไงที่มันวอลไรเดอร์อ่ะจำได้ไหม
เออ
โอเคครับ
ชุดมันโคตรเท่อะ
บุ๊กมึงดูมาหรือยังว่ามันต้องไปไหนมาบ้าง <laughs> ถามกันตรงๆเลย
ดูมาแล้ว ดูมาแล้ว
รู้ใช่ไหมว่าต้องไปไหนโอเค
ดูตอนจบแล้วด้วยเราด้วย
Oh my god เราไม่อยากรู้ตอนจบนะ
อยากรู้เดี๋ยว spoil ให้ฟัง
อันนี้เขากำลังจะไปไหนกันครับ
กำลังไปดู ทำวอลไรเดอร์
อ๋อเรากำลังเข้าสู่การทดลอง
ใช่
สร้าง Walrider
ถ้า คือว่าอันนี้เราเป็นคนทำโปรแกรมเกี่ยวกับวอลไรเดอร์นะฮะ
แล้วก็คือหนึ่งในพนักงานพวกนี้นะครับ
เป็น คนควบคุมงานเกี่ยวกับวอลไรเดอร์
ใช่ ซึ่งการทำ Walrider นี่ต้องใช้นม
ใช้แป้ง
ใช้น้ำตาลแล้วก็อุณหภูมิสูงๆน้ำมันทำไอติมไอสัตว์
อุ้ยไอ้สัตว์น้ำทำแป้งไอ้บ้า เอาเหรอ
ทำแป้งเหี้ยอะไร
แป้งทำให้เต็ม
โอ
นี่
้
พี่ถือปืนด้วย
นั่นไงครับนั่นไงใช่ไหม Walrider
ใช่
โอเค
การทดสอบอยู่เลย
ว้าว
ยอด
ผม
เฟซบุ๊กก็เต็ม
คิดถึงมากเลยนะกับเกมนี้อ๋อมันให้นั่งนี่โอเคนั่งครับนั่งครับนั่งครับ
ให้นั่งเก้าอี้ ให้เราเขียนโปรแกรม
Sure
เรียบร้อยอัพตัดอัพตัด
let me do it
อัพตัดทำงานวันนี้สนุกจุงเบย
<laughs> System error เนี่ยมึงเห็นไหม
ลองเขียนโค้ดโยนะฮะ อันนี้กำลังอัพตัดนะฮะยาวมากดูหน้า status มัน
โอเค
เอาแล้ว มันกำลังแชทหาวอลเลเดอร์ข้างในอยู่นะฮะ
อ้าววอลไรเดอร์ เราต้องทำอะไรวะ
กระดิกนิ้วเลยกันนี่กระดิกนิ้ว นะ
Are we happy, Mr.
เอา
Park?
เอา
เพราะว่าไอ้นี่มันรู้เรื่องความ
You're doubting our friend, Mr.
ลับในองค์กรนี้ นะฮะ
Waylon Park?
มันไม่อยากทำนะ
Which I consider more than
ฮะ
อ๋อ
unkind to his programming skill and
เราใช่ไหม
ใช่เราพยายามจะหาวิธี
considerable dedication to the Murkoff.
ปิดให้ได้
เราก้ำกลืนฝืนทนใช่ไหม
ใช่ มันก็เลยส่งข้อความไปหาพระเอกในภาคที่แล้วให้มาทำลายที่นี่
อ้าวมีคนแบบโอ้
มาแล้ว เป็นแพะนะฮะเป็นแพะ
อย่าทำเขาเขาไม่ได้ใส่กางเกงในด้วยซ้ำนะเห็นไหม
ไม่ใช่
เมื่อไหร่เราจะได้สะพรึงครับผมอยากสะพรึงแล้ว
นี่ไง กำลังเปิดซอฟต์แวร์อยู่นะฮะ แล้ว โอ้
อ้าวโอ้
โอ้
เนี่ย
สงสัยนี่แน่เลย
โอ้แม่งมีปืนด้วยอ่ะ
ถอยครับ
อย่าไปให้มันมองหน้าสิเดี๋ยวมันจำหน้าได
Yourself.
้
This is a high security. It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised.
บอกอย่าตกใจนะ ฮะที่นี่
I'm sure he's
อ้าว
มีความปลอดภัยสูงนะฮะ
thoroughly more than eager to finish his
เราชื่อมิส
มียามสูง
เตอร์พาร์คมียามสูงนี่แสดงว่ายามนี่สูง 180 ใช่ไหม
We'll need to
ไม่ใช่ไอ้บ้านมันสูง
monitoring his
<laughs>
we put him in the engine.
ให้เรารีบๆทำนะฮะจะได้รีบไป
5 seconds.
ทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้อะคือแบบคือผมเป็นคนดีอะครับ
ดีที่หูเลยทีเดียว
<laughs> บางทีก็ดีไม่ห่างเหินกรรมไม่ใช่ละ
โอ้โหดีจงเหินเลยทีนี้
แท้
You're finished, Mr. Waylon Park.
<laughs>
โอ้ยพูดมากจริงเลย
Leave.
จบแล้วนะฮะงานเราจบแล้วมันให้เราใส่หัวไปนะฮะ
โอ้
เอาหน้าใส่ไปครับ <laughs>
เอาใส่หน้าลงไปตอนนี้แก้ System Error เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราจะไปกินไอติมแล้วนะ
เสร็จแล้วก็ไป แล้วก็จะไปตอบแชทนะฮะ
ไปตอบแชทที่ส่ง
แล้วก็ไปแก้บล็อกหนังโป๊ของ ICT นะฮะผม
อย่าเลยอย่าเลย กลับไปที่เดิมเหรอ
ใช่ใช่ห้องเดิม
ทำไมต้องกลับไปที่เดิมอ่ะอยากไปที่ใหม่ๆบ้างอ่ะ
ให้เราไปปลดล็อกก่อน
ปลดล็อกอะไรอันนี้เข้าไม่ได้นะ
หนังโป๊ ICT ไง ICT ล็อกไว้อะ
เวลามันไม่มีไอเนี้ยวิดีโออ่ะแม่งไม่ชินเลยว่ะปกติแม่งต้องถ่ายจากกล้องวิดีโอดิ
ไอ้ปลดล็อกเร็วอยากดูแล้ว
อันนี้มีไหม
Somebody's been
ทางนี้ไม่เอา
อ้าวเฮ้ยใครวะ
telephoning outside class.
อ๋อ
ชิบหายแล้วโดนจับเลย ไอ้นี่มาครบนะครับเพราะว่าเรากำลังปลดล็อก
โอ้ ยาอ๋ออ๋อ
Mr. Waylon Park. Consulting contract
เวลอนพาร์ค
อ้าวเราไม่ได้ชื่อแอนดูเหรอเราชื่อเว
8208. Software engineer with a level 3 security clearance.
ชื่อเล่นหรือเปล่า
ลอนพาร์ค
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow
ไอ้นี่มี ไหมภาคหลัก
not smart enough to realize that the last thing a
เหมือนไม่คุ้นหน้า มันเลย
ไม่เจอนะ
fly ought to do in a spider's web
เออไม่มีเนาะ
is wiggle.
สงสัยมันเป็นอ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยโน้ตบุ๊กพัง
Somehow dumb enough
โน้ตบุ๊กนั้นจะซื้อมาด้วยแรง
to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch
หยาดเหงื่อและ แรงกายนะ จ๊ะ
would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
โอ้ตายแล้ว อ๋ออันนี้มันเป็นในที่มันให้ยืม
Stupid, Mr. Park.
โน้ตบุ๊กหรือเปล่า
More than stupid.
เลยตรวจพบอยู่
อะไรนะ
That was crazy.
ไม่รู้กูแปลมั่ว
กูไม่ได้อ่านซับเลยเนี่ย ปกตินี่ผมจะเป็นคน
Mr. Park
นั่งอ่านและนั่งแปลนะ
willingly submit to forced confinement?
แต่แบบพอมาเล่น Outlast ปุ๊บนี่ผมทิ้งหมด ทุกอย่างเลย
Did you hear that, Agent?
เออ
<laughs> ผมจะวิ่งหนีอย่างเดียว
He said yes, Mr.
ผมจะรวบรวมสติไปกับการวิ่งหนีอย่างเดียวนะ
Oh, and
ครับ
did I just hear Mr.
เออ
Waylon Park volunteer for the morphogenic engine program?
เกมนี้ไม่ได้ใส่ตีนวิ่ง อย่างเดียวเลย
That's what I heard, Mr. Blair.
ไอ้
It was brave indeed.
มัน morphogenic นี่มันแปลว่าอะไรนะ มอร์ฟีนใช่ไหม
The Murkoff Corporation and the Onward March of Science
ไม่รู้
เหมือน
both appreciate your
ไม่ได้เก่ง อิง
ไม่เหมือนครั้งที่
bravery
แล้วอ่านไอ้
and sacrifice.
morphogenic แล้วแม่งมีคนมาด่าผมว่าแม่งอ่านว่า
Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic.
มอร์ฟีนเว้ยไอ้โง
เออ นั่นแหละมึงโง่จริงเนี่ย
อ้าว
อ้าว นึกว่าจะจับมือ โอ้โห ตีนยัน โอ้โห เต็มหน้าเลย
whistleblower
บริสโบเวอร์
บาวเวอร์บาวเวอร์
บราวนี่
คือเมื่อกี้แอบอ่านมาละมันพูดเกี่ยวกับว่าพอมันรู้ความลับเราอ่ะมันก็จะจับเราไปทดลองอ่ะแหละ
ใช่
ซึ่ง
เราไม่ยอม
มันก็ บอกแบบตอแหลตอแหลว่าเราอาสาสมัครไป ซึ่งที่จริงก็ข่มขืนกูไปอะครับ
ข่มขืนใจ
ข่มขืนใจข่มขืนร่างกายด้วย นี่ไง
อ๋อ นี่คือ2 ชั่วโมง
อ๋อ
ปัจจุบันนะ
อ๋อ อ๋อ
มีกล้องให้ด้วยพร้อม
ภาคนี้แม่งจะเจอหมอไหมเนี่ยไม่เอานะ
ประเด็น
อ๋อ
อ้าวปลดล็อกเฉยเลย
อ้าวใครมาช่วยเราครับ
สึกภาคนี้จะโดนตัดไข่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อไม่เอา เฮ้ย
ให้เราเงียบๆนะฮะ
ให้เราเงียบๆนะครับ
ให้เราเงียบๆ
ซึ่ง แน่นอนครับอ๋อ
ไม่มีทางที่จะเงียบได้
โอ้นั่นมันวอลไรเดอร์โอ้ my god
มันให้ทดลองนะวอลเลเดอร์
อ้าว
มาตกไปแล้วเรียบร้อย
แล้วทำไมถึงทำอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะจัดที่วางเมาส์ให้แบบ พร้อมที่จะวิ่งเสมอนะครับ
กล้องมา
ซึ่ง กล้องโอ้
กล้องเหมือนภาคที่แล้วเลย
กล้องเหมือนภาคที่แล้วเดะเลยนะครับ ตอนนี้
บริษัทเดียวกัน
เอาละครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับ ตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวดิยังไม่พร้อมเลยเฮ้ยกด F นะครับ กด F เป็นการเปิดปิด
เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องไปทางไหนเอ่ย
ไม่รู้ ออกไปข้างนอกให้ได้
ตอบได้ โอ้โหตอบได้แบบทำร้ายจิตใจ
ประตูนั่นแหละ
มันเปิดไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวมีคนมาเปิดให้
โอ้ทำไมกูต้องเจอมึงด้วยเนี่ย มาถึงกูเจอมึงเลยเหรอ
พวกเดียวกัน
เอาพวกเดียวกันเหรอ ซึ่งตอนนี้เรากลายเป็นคนบ้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าวเปิดได้แล้วฮะ
อ้าวเปิดแล้วเรียบร้อยนะ
ฮะ มีประตูตรงนี้ให้วิ่งนะ
อ๋อนี่มาเปิดให้
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรเราหรอกมันมาเปิดให้มาช่วยเรา
อ๋อ นายเป็นคนดีสินะ
จูบปากมาเลยหนึ่งที
อย่ามาจูบปากกันสิ โอ้ เดี๋ยวฟ้าผ่านะไม่เอา
จูบปากให้หนึ่งที
อันนี้ เก็บถ่านครบ5อันนะครับ เลิกเล่นได้เลยนะ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับผมนะ
ครับ รู้เลย
ครั้งที่แล้วนี่ครบ10อันเนาะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
กำลังแก้แค้น
โอ้โห
โอ้กำลังปาร์ตี้แก๊งแบงกันอยู่เลยฮะ
อ้าวอันนี้เราคือพวกที่มันเป็นโรคจิตกันเหรอวะ
ใช่
อ๋อซึ่งเราไม่ต้องหนีมันใช่ไหมเราหนีแค่
ใช่
Walrider ใช่ไหม
เออฮะ
โอเค
ไม่รู้มั้งว่าอาจจะมีพวกที่มันปองร้ายเราอยู่ก็ได้
Oh my god แล้วไอ้อ้วนล่ะไอ้อ้วนอยู่ไหมว้าว
เออโอ้ยแก้พามมาเลย
เฮ้ยนายนายเราอยากดูนายอ่ะโอเคไม่ได้นะฮะ
เออ อ้อหอยนี่เนี่ยครับ
น่าจะไปทางนี้หรือเปล่าโอ้
โอ้ยโอ้ยกำลัง
โอ้มาข่มขืนกัน
ซ้ำกันอยู่เลย
อ๋อ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยเราต้องหนียามแน่เลยฮะ
กำลังข่มขืนกันอยู่เลยฮะ
ไปครับตอนนี้นะฮะ เปิดประตูเข้าไปโอ้โห
กำลังปะเท่งปะอีมงเท่งมงกันอยู่เลย อะไรเนี่ย ให้เราเอามีดไปด้วยแล้วก็ฉอก
จ่อ อ่ะแล้วกูก็เงียบฟังมันด้วยนะประเด็นเลย
เออ
ปล่อยฉันไปโอ้โหแม่งไม่ให้ออกด้วยฮะ
แต่มันหลีกทางให้มั้ง โอ้โห
แม่งตื่นเต้นนะเนี่ยแบบตื่นเต้น
โอ้โหมีแทงซ้ำโอ้โหกูตายในดอกแรกแล้ว
โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้
นี่
โหน่าสงสารจังเลยฮะ โอ้โหอย่าดิใจเย็นเราคุยกันได้น้อง
มันตอนนี้มันบอกให้เราหนีเนี่ยก่อนที่มันจะเปลี่ยนใจนะฮะมาแทงเรา
โอเค ผมไม่ยุ่งกับคุณก็ได้โอ้
เออ
เฮ้ยตัวเราแม่งเหลี่ยมๆยังไงไม่รู้
ใช่
อ้าวเคยมีประเด็นกับตัวที่มันนั่งแบบนี้นะ
แล้วทาย เอ้ยมันกำลังคิดอยู่เอ้ย
ได้ไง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 
เฮ้ยนั่นแน่ จะร้องทำไม
เอ้า
ไอ้นี่มันต่อยเรามันต่อ้ยเรา
โอ แม่งต่อยด้วยโอ้โห
นี่อยู่ทำหมอยครับปิดประตูปิดประตู
โอ้ โอ้อย่าต่อยสิว้า
เฮ้ย
ยโอ้เสียงก็ไม่มีนะโอ้โห
นี่โอ้โห โอ้โหกำลังวิ่งไปซีปิดประตู
โอ้โห หยุดเลยโอ้ my god โอ้โอ้ปิดประตูปิดมาได้โอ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 ้ก็มาโอ้
เออเรียบร้อย ไปแล้วไปแล้วนี่ช่อง แอร์ช่องแอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไปสิครับรอพ่อตัดริบบิ้นเหรอครับ
ไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยปวดขี้แป๊บหนึ่งไปผิดขี้
โอ้โห แล้วมึงทิ้งกูไว้คนเดียวเนี่ยนะโอ้บุ๊กสุดตีนเลยนี่กูกลับเชียงรายมาเพื่อสิ่งนี้เหรอว่าไปเรื่อย ไปต่อครับโอ้ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะแบ่งเป็น2พวกแล้วหรือเปล่ามีNew Objective ใช้ shortwave radio ในคุกนะฮะเพื่อติดต่อไปหาคนข้างนอกนะเพื่อขอความช่วยเหลือหรือว่าเพื่อเปิดโปงที่นี่แหละ โอ้โหลงไปนี่ต้องมีปาร์ตี้แน่เลยกูรออีบุ๊กก่อนดีกว่า บอกให้เวลาขี้3 นาที โอเคครับเราตัดสินใจไม่รอมันนะเพราะว่าถ้ารอไปนี้แม่งต้องเสียเวลานานแน่แน่เสียเวลานานมากน่ารอยโอเคครับไปต่อฮะ โอ้โห บรรยากาศเดิมๆฮะตื่นเต้นแบบเดิมๆโอ้ my god ไปเลย แม่ โอ้โอ้โอ้อย่าทำอะไรค่อยไม่ดีไม่ดีไม่ดีน้องเอ้ย อย่า ปิดประตูโอ้แม่งขยับไม่เชี่ยวชาญเหมือนเมื่อก่อนแล้วฮะเมื่อก่อนแม่ง วิ่งเว่งอะไรดีกว่านี้เยอะเลยเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเกาลูกตาอยู่โอ้แม่ เจ้าโว้ยไม่ดีเว้ยอย่างงี้ไม่ดี อ๋อมีศพอยู่นี่หนึ่งศพนะฮะไปไหนต่อวะ เราต้องไปไหนต่อครับไม่นะ โอ้กูจะบ้าตายแล้วไม่น่าเลยอ๋ออันนี้คืออันนี้ไงที่เมื่อกี้มันปล้ำกันอยู่ฮะ โอเคเราไปกันต่อ ไปเลย อันนี้ผมมีนิมิตเหรอเนี่ยทำไมมีความรู้สึกว่ามันวูบวาบวูบวาบจังเลย อันนี้เปิดไม่ได้โอเคครับ อันนี้นั่ง หาถ่านไฟฉายไม่เจอเลยฮะตอนนี้ เข้าไปในห้องนี้มีประเด็นหรือเปล่า โอเค ปิดประตูห้องก่อนเพื่อความปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
I'm a patient like you. Stole these clothes from a
ไม่ช่วย โว้ยมึงตายไปเลย
dead body I found.
มึงจับกูมาเนี่ย อ๋อ ตายซะ <laughs> ดีมากโอ้ ไปเลยตอนนี้เราต้องไปแล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวแม่งต้องมีอ้าวปิดชิบหายละ โอเค ไปต่อครับ โอ้โห ถึงโอ้โห โอ้เกิดอะไรขึ้น วอลไรเดอร์หรือเปล่าอย่าเพิ่งรีบมานะ อ๋อตรงนี้มันมีคน เดี๋ยวโอ้โหใจจริงด้วยโอ้ดีนะทัน โอ้ไปต่อแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โอ้โอ้ตรงนู้นมีอะไรตรงนู้นมีอะไรวิ่งตามไปก่อนดีกว่าไม่ อ้าวมันออกไปแล้วครับ เฮ้ย ขอผมออกไปด้วยสิครับ เอายังไงเนี่ย ตรงนี้ไม่คุ้นเลยครับแสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ ฉากในภาคแรกนะไม่ใช่ฉากในภาคหลักนะโอเคหยิบมา ไปไหนต่อครับ ไอ้บุ๊กมันขี้นานจังเลยนี่มันเกิน3 นาทีแล้วนะบุ๊ก โอ้ได้ทางไปแล้วฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอถ่านไฟฉายนะครับ ถ่านไฟฉายเราจะหมดแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ แย่แล้วครับตอนนี้เข้าขั้นวิกฤต เราหาถ่านไฟฉายไม่เจอฮะบุ๊กทำไงดีฮะ
ครับ
<laughs> โอ้มาแบบเนียนๆนะ รู้สึกว่าจะหมดแรงนะสงสัยเบ่งขี้นานไปหน่อย
โอ้ย
เมื่อกี้กูเจอวอลไรเดอร์แล้ว
ขี้ไหลเป็นน้ำเลยฮะ โอ้
ดีนะแม่งหนีมาทัน
เมื่อกี้มึงวอยเดอร์ผมนี่ขี้ไหลเดอร์เลยเนี่ย
<laughs> แม่งขี้ไรเดอร์
หมูจุ่มนี่ทำพิษนะฮะ ขี้แตกเลย
<laughs> หมูจุ่มไม่ได้ทำพิษหรอกแต่ว่า
เอ้ย
น้ำจิ้มหมูจุ่มเนี่ยตัวดีเลยฮะ
โอ้
โอ้
ยมีบุฟเฟ่ให้กินด้วย
หมูจุ่ม
อันนี้ไงพูดถึงหมูจุ่มไอ้ตับจุ่มโอ้โห ไส้นี่ทำเหมือนจริงมากเลยนะ
โอ้ยมันมีเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
คือกูออกไปนี่กูต้องเจอหรือเปล่าแล้วตอนนี้ถ่านไฟฉายไม่มีด้วยนะครับ
งอมแงมงอมแงม เฮ้ยอย่าไปกลัวนั่นไง
โอ้ยนี่มันซุปกระดูกหมู
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ยซุปเปอร์แซ่บเลยทีเดียว
นี่ต้มกันจนม่วงเลยทีเดียวนะ ขอจับมือด้วยนะ
น้ำมะเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศไม่ไหวนะแบบนี้ก็กินกันไม่ลงนะครับ
อะไร
ทำไมเอากล้องออกมาไม่ได้วะ
นี่ไงเอ๊ะปิดไฟ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมีคนครับ
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนอะ
โอ้โหนั่งตายทีเดียว
โอ
หน้าค้วามดาด
ย โอ
หายใจไม่อ้อกตายนะฮะ
ย โอ้ยศพเยอะอย่างนี้ เดี๋ยวลุกขึ้นมาไล่กัดเราทำไงกรรมไม่ใช่ซอมบี้
ไม่ใช่ซอมบี้นี่ไงนี่ไง
โอ้โหมีคนจริงๆด้วยฮะ
กำลังผ่าตัดกันอยู่เลย
รู้สึกว่าไอ้นี่มัน
เดี๋ยว
โอ
โอ้
้
เดี๋ยวดูหัวมันดิมันหัวเอาหัวไปเวฟอะ
เอาหัวเข้าเว็บด้วย มันบอกว่ามันรักมันอ่ะเอ้ยมันรักเขาอ่ะฉันรักเจ้าศพนี่จังเลยอ่ะโอ้ my god
อ๋อควักพุงโอ้โห
โอ้โห
หัวใจแดกสดๆกลืนเข้าไปเลย
โอ้กินด้วยแดกด้วยโอ้โห โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้กูอยู่ไม่ได้แล้วกูบอกเลยกูไม่อยู่กับมึงแล้วเดี๋ยวกูได้
แม่งโรคจิตไม่น่ารักเลยอ่ะ
ไม่ล่ารักเลยอ่ะ
<laughs> ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ไอ้บุ๊กนี่จริงจังนะเนี่ยแม่งไม่มีถ่านไฟฉายแล้วเว้ยทำไงดี
เฮ้ยมันก็ต้องเจอ
นั้นต้องเจออะไรเจอผีหรือเปล่า
เจอฐานนั่นแหละ
เฮ้ยกล้องจะหมดแล้วโอ้แย่แล้ว
มาห้องน้ำ ห้องน้ำนี่รู้สึกเราเคยมานะฮะ เอ้ยเราเคยผ่านนี่ในภาคแรก
ใช่ครับเหมือนจะจำได้เหมือนกันแต่ว่า
เออ
โอ้ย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 นิมิต
เฮ้ยนิมิตนิมิตนิมิต
นิมิต อ๋อ ถ่านไฟฉายหมดอ๋อตรงนั้นมีไฟพอดีครับโอเคไม่มีปัญหา
เดินได้สบายสบายนะ
เอาไปครับตอนนี้ผ่านไป
ใครนอน
ว้าว
ยังไง
ตอนนี้ผ่านไปเกือบ20 นาทีแล้วนะ
ครับก็ยังหาทางออกไม่ได้
อ้าว unlock handcuff
กุญแจมือ หากุญแจมือ
เขาให้หากุญแจมาเปิดกุญแจมือซึ่งแถวนี้มีคนอยู่นะ
จับ ทั้งปีหรือเปล่า
นี่ครับ
นั่นไง
ปีนไอ้ตรงนี้ก็คุ้นๆนะ
เอ้ยมีเงาขึ้นด้วยเฮ้ย
เงาเราไงเราเงาเราเงาเราเงาเงาเราเออ
เงากู เงาเรา
เดี๋ยวแม่งต้องเจอไอ้ตัวนั้นแน่เลยอ่ะแม่งโรคจิตเหมือนอีหมอเลยอ่ะทำไงดีวะ
โอ้ย เออ ไม่แน่อาจเจอไอหมูอ้วนนั่นก็ได้นะ
โอ้โอ้มีคนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไอ้นั่นจริงๆด้วยโอ้
ระวังระวังระวัง ไอ้ที่มันกินหัวใจเมื่อกี้นี่หว่า
โอ้โหแล้ว
ลบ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 
ถ่านไฟฉายก็ไม่มี พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เจ้ากล้วยกล้วยตาก
เนี่ยเดี๋ยวผ่านตรงเนี้ยกูเลิกเล่นเลยกู save เลย
<laughs> ทำมัน save ให้นะ
<laughs> บอกแบบแมนๆเลยถ้าถึง checkpoint นั้นเลิกเล่นเลยเนี่ยเอ้ยตรงนี้ไงครับที่มัน
<laughs> เออ
ที่เราเจอไอ้หมูอ้วนอ่ะจำได้ไหมโอ้
เออเออเออมาแล้วมาแล้ว
ย มึงมากูวิ่งอ่ะ เอาไง
โดนเลื่อยปาดคอนี่ไม่รู้
พี่ผ่านไอ้หมูมาแล้วกับมึงเนี่ยเฉยๆชิวๆเข้าใจไหมเออค่อยๆไปแล้วกันเนาะ
เออสบายสบาย นั่นแน่ ย่องไปย่องไป
<laughs> อย่าหันมาสิอีสาด
มันเดินวนไปวนมาเว้ย
มัน
เป็ดเดินดินนี่ไง
ต้องไม่เห็นเราสิครับถ้ามันเห็นเรานี่เราตายนะ
ไม่เห็นดิ ในที่มืดอะ
มาดิแน่จริงมาดิแน่จริงมาดิ มาดิโอ้มันต้องออกไปไฟโอ
ดูมีกงมีกฎ
้ my god โอ้พระเจ้า มานี่ครับ
จะเห็นปะวะ
มันไม่เห็นหรอกเว้ย
เนี่ยเงาเต็มไปแหละ ตาเอ๋
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยฟังเสียงดิฟังเสียงมันเดินมาแล้วเว้ย
ฮัลโหล นายมีกฎขู่ด้วย
มันต้องออกไปไฟหรือเปล่าเพื่อน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาไม่รู้เพื่อน
โอ้ย
เสียงมันเดินไปทาง ซ้ายอ่ะ
ไม่น่ารักเลยอ่ะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่ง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 
ได้เวลาจำแล้
วิ่งเออนั่นไงมันเห็นเราแล้ว
ว
มันเห็นแล้
จำแล้
ว
วกูเห็น
กระโดด
โอ้หลบหลบอ๋อ
เออเฮ้ย
เมื่อกี้กูเห็นแล้ว
รอด
เมื่อกี้กูเห็นอะไรฟ้าๆแล้วมึงมาใกล้ๆเดี๋ยวเสียงไม่เข้าไมค์
เออ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วรอดรอดรอด
โอ้ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วผมเห็นอะไรฟ้าๆแล้ว
เออ ผ่านไปใช้ตากบ
ผม ไม่ใช่ถ่านไฟฉายก็ไอ้กุญแจแน่นอน
เออ
ซึ่งอ่ะกูติดคำว่าซึ่งมาจากไหนวะ ไปอุ้ยแม่งไม่มีถ่านไฟฉายเว้ย
ไปได้ไหม อ้าว เมาแล้วคราวนี้เมาเลย
ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูเห็นจริงๆนะเว้ยอะไรฟ้าๆเดี๋ยวนะตอนวิ่งมาไอ้เหี้ยตอนวิ่งมาแม่งก็ไม่ได้สนใจฟ้าดินอะไรเลย
เออ
ไม่มีครับอุ้ยตกใจ
อุ้ยตกใจหน้า
น่า
ตกใจหน้านี่แหละ
โอเคไม่มีไม่เป็นไรฮะ
มันน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวนี้แหละเลี้ยวขวานี่แหละมั้ง
ตอนไฟฉายตากบ มันไม่มีอ่ะจริงๆนะเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เออมืดว่ะ เดินชิดขอบ
อ้าว โอ้ยไฟแม่งชาร์จตัวเองได้หรือเปล่า โอ้โห
ถ้าเดินใกล้ๆจะเห็นไง ถ้าไกลๆจะไม่เห็น
โอ้โห โอเค
มีแสงสว่างโอเคหน่อย
นี่มีแสงสว่างครับ
ไหนมีอะไรไหม
ผมว่ากุญแจแม่งอยู่ในห้องนี้แหละจริงๆ
เออแกจุนเอ้ยอะไรเสียงแวบ
โอ้โหเริ่มจะพูดอะไรไม่ออกแล้วครับเริ่มตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวแล้ว โอ้ my god โอ้แล้วอย่างนี้จะวิ่งยังไงเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยรอดอยู่
โอ้โหแม่ง มาเหี้ยอะไรโอ้โหโอ้
เฮ้ย
โอ้
ระวัง
โอ้โอ้
โอ้ โอ้
ไอ้สัตว์ แม่งดัก
ไม้นี่มันชื่อพระเอกภาคที่แล้วหรือเปล่า
ไม่มันบอกว่าเราเป็นของมันเว้ยคำว่าไมเมื่อกี้
อ๋อ <laughs> อ้าวนึกว่าไม้ชื่อพระเอกภาคที่แล้ว
เดี๋ยวขอเช็ค
ภาคที่แล้วชื่ออะไรวะ
รู้สึกจะชื่อไมเนี่ยแหละ
เออ
แต่
ใช่ไหม
ไม่รู้ชื่อแต่ว่าเอ้ยไม่รู้ว่าไมเนี่ยเป็นชื่อหรือว่านามสกุลแต่ว่า
มายาฮู
มันมีคำว่าไมเนี่ยแหละ
มายะ
อ๋อตอนนี้ผ่านไปเกือบ25 นาทีแล้วนะ
ก็ยัง
จะมานับทำไมเนี่ย
เออ
เราจะไปโดยเร็วนะครับซึ่งเพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องไปทางไหนเพราะฉะนั้นเราสามารถจำตั้งแต่ตรงนี้รอมันเข้าไปก่อนนะครับ
ฐานก็หมดแล้ว เออแล้วค่อยวิ่ง แล้วมันก็มาเจอเราอีกรอบนึง
เออแม่ง
โดนปาดหัวเลยอ่ะ
โอ๊ยทำไมแม่งไม่ไปทางนั้นวะ
วิ่ง
เดี๋ยวมันไปทางที่เราจะต้องไปอ่ะวิ่งไปแม่งก็ติดอยู่ดี
เอ๋วิ่งดิเอ๋
เอ๊ะ เอาเบ้าเอาเบ้า
เอ๋วิ่ง
มันต้องไปไฟเว้ย
เอ๋วิ่ง
ไม่ไฟไม่ใช่กู
เอ๋วิ่งดิเอ๋วิ่ง
อ้าว โอ้
ตรงหน้าเลยเอ๋
ย มาเด้โอ้
เป็นไงล่ะโถเอ้ยเอ๋
โอ้สุดยอดเลยครับโอ้ my god โอ้มาแล้วแอบครับเอ๋
เอ๋เป็นไงเอ๋ หลบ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 
กูว่าไม่พ้นไม่พ้นน่ะ โอ้พ้นด้วยเว้ยโอ้
มีพ้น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 
my god โง่เหมือนหมอเลย
เอ
ไอหมอมันก็เสียท่าเราตรงเนี้ยครับโอเค
อ
โอ้
นั่งนี่เดี๋ยว เดินร่อนจ้อนเลยเกิดมันมาแล้ว
Stop
เมื่อไหร่จะไปที่
stop it stop it burp หยุดเลย burp
โอ้ย ไม่กดขู่ด้วยนะ
เฮ้ยมันเปิดประตูเข้าไปแล้วอ่ะ
ลอมไปก่อน
เดี๋ยวนะถ้ามันเปิดประตูนี้เข้าไปได้แสดงว่า ประตูนี้แม่งหรือว่าเมื่อกี้เราไปเจอมันเพราะว่า
มันเปิดประตูเข้ามานี่แหละ
เราช้าวะ
ไม่รู้ รอมันออกมาก่อน
จะรอเหรอจะดีเหรอถ้ารอนี่มันจะนานไหมวะ
ย่องย่องไป ไม่รู้ไง
เออ
เดินมาดีกว่า
อย่างเราเนี่ยมันต้องไปไฟ
เปิดเลย
แม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเว้ย
เฮ้ยมาไงวะทันมาไงก้อนนึง
ไม่รู้ครับเมื่อกี้มันตายแล้วมันก็เลยให้
อ๋อเหรอสงสารไง
เฮ้ย โอ้ my god สุดยอดเลยครับโอ้
ลบเดี๋ยว
โอ้ยเหมือนไอ้อ้วนเลยโอ้
โอ้โหพอดีเลย
โอ้ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยโอ้เอ
วิ่ง เอวิ่ง เอวิ่งเอวิ่ง
เอวิ่งดิเอ
นี่เอวิ่ง
เอ
ติดตันตันเอ
เอตลก
เรียบร้อย
ไอ้เจ้าแม่งยากกว่าภาคแรกเยอะเลยว่ะภาคหลักผมไม่ได้ตายเยอะขนาดนี้นะไม่เชื่อกลับไปดูสิครับ
เออ
โฆษณาเลยอ่ะ
กลับไปดูเลยดีกว่าบอกตรงๆเลย
ถ้าไม่เชื่อเนี่ย 11 part เนี่ยไปนั่งดูให้ตาแฉะเลยครับ
เออ บอกกงๆเลย
บอกกงๆเลย
ให้กงๆมาดู
ให้อากงเลยให้อากงมาดูเลยเนี่ยถ้าตายอีกทีนึงกูไม่เล่นแล้ว
โอเค
เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน part หน้าแล้วกัน
<laughs>
ว้าวสุดยอดเลยครับ ไม่
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ได้ซึมซับความรู้สึกแบบนี้มานานแล้วนะตั้งแต่จบภาคหลักไปก็ไม่ได้เจอเก
นานเลย
มอะไรน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้เลยนะ เอามาเจออีกทีก็มาเจอกันตรงนี้เลย
เดี๋ยวมาเจออันนี้วิ่งผ่านหน้าไป
เดี๋ยว
อันนี้มี
เราต้องมีชั้นเชิงกันหน่อยเว้ย
ต้องมีชั้นวางกันหน่อย
โอ้เอ๋
นั่งมีเอ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งต้องเดินมาทางนี้นี่หว่าชิบหายละ ขยับไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ เนี่ย
เป็นไงวิ่งเอ๊
เอ๊ ไม่วิ่งอ่ะเอ๊
จับมึงจับขอบทำไม <laughs> จับขอบประตูทำไมลูก
วิ่งดิเอ๊
วิ่ง
โอ
วิ่งวิ่งดิ้เอ
เดี๋ยวไปแอบมันตรงนั้นก่อนละกันที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่า
อ่ะชึบกระโดดอ่ะ
อะไรนั่งอัพ
แอบ
บายไม่
โอ้ยสัตว์
มันตึกตาม
ตกใจว่ามันอยากจะให้เราเลิกตรงนี้นะครับ
<laughs>
โอ้ยไหวละ โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน part แรก
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ไม่น่ารักเลยอ๋อ
ลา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 
อีเพนมาดูคลิปนี้แม่งด่าหัวกูสองคนแล้วเนี่ย โอ้ยน้ำตาจะไหลเฮีย้
โอ ยากว่ะ
ไม่ได้ ช่างแม่งเหอะคือ
มันยากจริง
จะบอกว่าอันเนี้ยคือเทปอ่ะมึงจับเมาส์ไปอันนี้คือเทปของเราสองคนนะครับซึ่งเทปที่ผมเคยทำมา
ดวงไฟสวยเลย
เกมเก่าๆที่มันน่ารักน่ารักหรือว่า Forest อะไรนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะแต่ว่าเกมนี้ก็แค่เป็นเพิ่มออกมาเป็นอีก option หนึ่งสำหรับคนที่อยากดูนะครับ
ล้นเครื่องหมดแล้วเนี่ย
โอเคฮะ
ล้นเครื่องแล้วเกมล้นเครื่อง
<laughs> ล้นเครื่องไม่กลัวเว้ยล้น channel นี่ไง
<laughs>
ตอนนี้ถ้าวิดีโอนี้ลงไปนี่กลายเป็นวิดีโอที่100แล้วนะตบมือดิ
เฮ้ มันมี sound เสียงเฮ้ด้วย
อ๋อฮะ อ่ะมีเหรอไม่มี <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมีคลิปอะไรเพื่อฉลอง100คลิปของเราด้วยนะแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยว่างตรงกันเท่าไหร่ก็
มีมึงใส่มา ใช่ ใช่งานเยอะ
รอไป พอถึงประมาณ777คลิปเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
เยอะไปมึงทำถึงเหรอ
<laughs> โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับบ๊ายบาย
โอเค เจอกัน ลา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 